สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จะมานำเสนอเรื่องลักษณะเด่นๆตามวันเกิดของคนเกิดวันศุกร์ว่าควรเสริมดวงเสริมพลังชีวิตในด้านต่างๆอย่างไรบ้าง คนเกิดวันศุกร์มักเป็นคนสองอารมณ์ เวลาดีก็ดีมาก อ่อนหวาน อ่อนโยน ช่างเอาอกเอาใจ พูดเพราะ แต่เวลาไม่ได้ดั่งใจจะค่อนข้างเอาแต่อารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ คนเกิดวันนี้มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์สูง รักศิลปะ รักสวยรักงาม สีที่ควรเลือกใช้คือ สีชมพู สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน สีจะช่วยในด้านความมั่นคง ทางด้านจิตใจและอารมณ์ บริวารจะสนับสนุนให้ได้พบเจอมิตรสหายที่ดี โดยเฉดสีที่ควรใช้ควรเป็นไปในทางสีสดใส ตามลักษณะแบบอารมณ์ของศิลปิน คู่ครองที่เหมาะสมกับคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์คู่กับวันอาทิตย์ ท่านว่าฐานะปานกลาง ชีวิตคู่ต้องช่วยกันสร้างฐานะจึงจะสำเร็จผล ชีวิตคู่อาจมีสุขบ้างทุกข์บ้าง ถ้าขยันชีวิตคู่ก็ร่ำรวยได้ค่ะ คนเกิดวันศุกร์คู่กับวันจันทร์ ท่านว่าชีวิตคู่ดีมาก หน้าที่การงานจะก้าวหน้ามั่นคง ด้วยทรัพย์สมบัติเงินทอง มีเกียรติยศชื่อเสียง ชีวิตคู่จะมีแต่ความสุขความร่ำรวย คนเกิดวันศุกร์คู่กับวันอังคาร ท่านว่าดีอย่างเสียอย่าง ชีวิตคู่จะมีแต่ความสุขสมหวังรักกันดียิ่ง แต่อาจจะลำบากในการทำมาหากิน ฐานะการเงินอาจจะไม่ค่อยมั่นคงนัก คนเกิดวันศุกร์คู่กับวันพุธ ท่านว่ารักกันดีแต่มีอุปสรรค ชีวิตคู่ต้องพบกับความลำบากและยุ่งยากในครอบครัว ชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานอาจจะมีขัดข้อง ให้แก้กรรมด้วยการทำบุญทำทานบ่อยๆ จะช่วยให้ชะตาชีวิตดีขึ้น คนเกิดวันศุกร์คู่กับวันพฤหัสบดี ท่านว่าปานกลาง ชีวิตคู่จะต้องช่วยกันสร้างฐานะจึงจะประสบความสำเร็จได้ ดวงชะตาชีวิตคู่เหมาะกับการทำงานร่วมกัน ทำบุญให้ทานบ่อยๆ จะส่งเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น คนเกิดวันศุกร์คู่กับวันศุกร์ท่านว่าไม่สู้จะดีนัก ชะตาไม่สมพงษ์กัน เพราะเป็นคนสุรุ่ยสุร่ายใช้เงินเก่งทั้งคู่ เป็นคนรักสนุกเจ้าสำราญ เงินทองหามาได้ก็มักไม่ค่อยเหลือเก็บ บางคู่ต้องเลิกลาหย่าร้างกันไปก็มีค่ะ คนเกิดวันศุกร์คู่กับวันเสาร์ท่านว่าชะตาด้านคู่ครองอยู่ในเกณฑ์ดีมาก จะมั่งมีด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย พร้อมด้วยข้าทาสบริวารคนรับใช้ ดวงชะตาด้านชีวิตคู่จะมีแต่ความสุขสมหวังรักกันดี หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเลยค่ะ พระปางรำพึงเป็นพระประจำวันศุกร์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์จึงควรมีพระปางรำพึงไว้ เป็นเครื่องเตือนใจไม่ให้รุ่มหลงในกิเลสรอบตัวมากเกินไป และเสริมโชคลาภวาสนา เงินจะไหลเข้ามาอย่างคาดไม่ถึงเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบเรื่องลักษณะเด่นๆและการใช้สีเสริมดวง เสริมพลังชีวิตในด้านต่างๆ ของคนเกิดวันศุกร์ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุขสมปรารถนาโชคดีตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ